สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ กับบ่าวเมืองศรี V2 เด้อครับเด้อ มื้อนี้ เดี๋ยวสิมาแนะนำช่องใหม่ครับนี่ พอดีช่องเก่าเพิ่นมีปัญหาเล็กน้อยครับ พอดีโทรศัพท์เพิ่นตกน้ำครับ ก็เลยสิมาแนะนำแฟนคลับ บอกว่าบ่าวเมืองศรีได้เปลี่ยนช่องใหม่เด้อครับ แต่ว่าก็เป็นบ่าวเมืองศรี V2 ครับบัดนี้ ที่แรกมันเป็นบ่าวเมืองศรีซื่อๆ เนาะ บัดนี้ก็เป็นบ่าวเมืองศรี V2 ครับบัดนี้ บอกแฟนคลับเด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดติดตามอยู่ก็ให้เปลี่ยนช่องเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละ ถ่ายก็ถ่ายอยู่ข้างป่ามันนี่แหละครับนี่ ข้างป่ามันนาพญานายครับนี่ มันเพิ่นก็งามครับนี่ มันพันธุ์ 81 ครับนี่ เป็นมันนาครับนี่ เป็นมันนาขนตางอนครับนี่ เดี๋ยวก็สิได้เก็บกู้แล้วครับนี่ อีกบ่จักมื้อครับนี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเฮ็ดคลิปอยู่ดอกครับนี่ มาเบิ่งอยู่ดอกครับนี่ ว่าสิได้หัวใหญ่หัวดกบ่ครับนี่ พันธุ์ 81 แต่ว่าเพิ่นได้ใส่ไว้ทุ่งนาครับนี่ ประมาณ 3-4 เดือนแล้วครับนี่ เดี๋ยวบ่จักมื้อเดี๋ยวก็สิพาพี่น้องมาเก็บกู้แล้วนี่ เพราะว่ามันงามแฮงที่ละครับ หลายไร่เติบอยู่ครับนี่ ก็สิใช้เวลาอยู่โดนเติบอยู่ดอกครับ ประมาณ โอ้ หลายมื้ออยู่ครับ กว่าสิแล้ว เห็นบ่ งามแฮงมึงที่ละ อยู่ติดถนนใหญ่เลย ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็เบิ่งครับ เบิ่งแต่ป่ามันพ่อใหญ่นายคืองามแท้ ขนาดมันนาเด้อครับพี่น้อง ถ้าแฟนคลับพ่อใหญ่ใบก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ พอดีบ่าวเมืองศรี V2 ก็ได้เปลี่ยนช่องใหม่ครับ ก็ให้ติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อ เดี๋ยวก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งรถไถนาฟอร์ดคือเก่าล่ะครับ ช่วงนี้กำลัง พ่อใหญ่นายเพิ่นกำลังเอาควายออกคอกอยู่ครับนี่ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา อีสานบ้านเฮาคือเก่าล่ะครับ เดี๋ยวอีกบ่โดนดอกครับ เดี๋ยวก็สิพาไปติดตามเบิ่งคือเก่าล่ะครับ ไปเบิ่งรถไถฟอร์ดเฮาคือเก่าล่ะครับ อุ้นกระเจ้ามาบอกแล้วเมื่อเช้านี้ครับ พอดีงานเข้าพอดีเลยครับ มีงานหลายอยู่ดอกมื้อนี้ ช่วงนี้มีงานหลายอยู่ พอดีช่วงเพิ่นหว่านข้าวนำแน่ครับ ช่วงนี้ ก็เลย งานเข้ามาเรื่อยๆ ครับ ฝากบอกแฟนคลับแหน่เด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดติดตามช่องบ่าวเมืองศรีก็ให้ติดตามช่องใหม่เด้อครับเด้อ บาดนี้ก็สิเป็นบ่าวเมืองศรี V2 ครับ ตัว V น่ะสิเป็นตัวพิมพ์น้อยเด้อครับเด้อ พิมพ์เข้าไปว่าบ่าวเมืองศรีก็ตัวพิมพ์น้อยก็ V2 เฮา 2 ธรรมดานี่แหละ <coughs> เดี๋ยวก็สิเห็นช่องใหม่ผมเลยครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งป่ามันไปเรื่อยๆ ครับ นี่ก็สิเป็นลำมันอีกครับ กำลังเตรียมไว้ถ้าปลูกอยู่ครับนี่ ลำมันพ่อใหญ่นายเตรียมไว้ถ้าปลูกอีกครับนี่ เดี๋ยวอีกบ่โดนเดี๋ยวก็เซาไฮ่ไว้แล้วครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปปลูกอยู่ดอก ไปเบิ่งเถียงนาไป เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเถียงนานำครับ บรรยากาศดีครับ โอ้ย เบิ่งติล่ะครับ เถียงนาก็บรรยากาศดีครับมื้อนี้ ช่วงนี้ก็ประมาณโมงหนึ่งครับนี่ บรรยากาศดีหลายครับ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกครับนี่ ฝนตกเมื่อคืนนี้ เบิ่งติล่ะครับ เถียงไฮ่เถียงนาก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านเลี้ยงหยังไว้ โอ้ หลายชนิดครับ สัตว์เลี้ยงของพ่อใหญ่นายนี่มีเบิดทุกอย่างครับนี่ เบิ่งติล่ะ เบิ่งเถียงนาเพิ่นก็เป็นตาอยู่ตั๊วครับ บรรยากาศดีหลายครับ อีสานบ้านเฮา มีฮอดดอกอันนี้ตั๊วครับ ดอกมันป่าก็มีครับนี่ หอมครับ ทงอยู่ครับนี่ เบิ่งติล่ะ ต้นบักใหญ่เลย ย่างมาในบริเวณเถียงนาสิก็หอม เถียงนาก็ติดถนนใหญ่ครับ นี่มีฮอดป่ามัน เดี๋ยวหม่องนี้ยังบ่ทันได้หว่านข้าว เดี๋ยวเอามันออกแล้วจั่งสิมาหว่านข้าวครับ มาหว่านข้าว มันสิหว่านเบิดแล้วครับนี่ อ้อมไปพุ้นแล้ว อ้อมเถียงไฮ่เถียงนาไปเลย เดี๋ยวจักหน่อยนี่ก็สิไปพาพี่น้องไปเบิ่งรถไถนาฟอร์ดคือเก่าแล้วครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนช่องซื่อๆ ครับ พอดีโทรศัพท์ผมมีปัญหาก็เลยเปลี่ยนใหม่ครับ เครื่องเก่าเพิ่นมันร่วนครับ มันตกน้ำ ก็เลยได้เปลี่ยนช่องใหม่ครับ เป็นบ่าวเมืองศรีV2 นะครับเด้อ ฝากบอกแฟนคลับนะครับ นี่เนี่ยพ่อใหญ่นายเพิ่นกำลังเอาควายออกคอกเพิ่นมาแล้วครับนี่ ฝากกดติดตามใหม่เด้อครับเด้อ พ่อใหญ่นายแล้วว่า โอ้ย เสียดายแล้วว่า เดี๋ยวสิ เพิ่นผู้ใบ้เพิ่นบ่ได้ไปนำเด้อ มื้อนี้สิไปกับพ่อใหญ่นายสองคนมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งรถไถนาฟอร์ดคือเก่าครับ สิไปไถนาดงพุ้นละ อยู่พู้นส้นบ้านฝั่งทางพุ้นละครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ถ้าไผได้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับนี่ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ จากช่องบ่าวเมืองศรีV2 ครับบาดนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม